สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องราวของดัชนีราคาค่าก่อสร้างบ้านมาตรฐานนะครับในไตรมาสสองปรากฏว่ามีอัตรา ปรับขึ้นไปเป็นถึงร้อยละ สองจุดหนึ่ง ด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับในฐานะรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้เรื่องของการใช้เงินสกุลท้องถิ่นสำหรับผู้ประกอบการที่จะค้าขายกัน คำถามคือผู้ประกอบการจะได้ประโยชน์อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรม ในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดแถลงข่าวเรื่องสามปีธนาคารเพื่อสังคมสานต่อความยั่งยืนหรือว่า จี เอส บี Social Bank in Action นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ ความสำเร็จในการขับเคลื่อนภารกิจของธนาคารออมสินเพื่อสังคมหรือว่า Social Bank โดยธนาคารออมสินได้ดำเนินภารกิจการเป็นธนาคารเพื่อสังคมที่มุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในทุกมิติ และยังส่งเสริมความยั่งยืนในภาคการเงินรวมทั้งผลิตภัณฑ์และก็บริการที่คำนึงถึงประโยชน์ใน ที่จะเกิดกับสังคมในระยะยาวนะครับรวมถึงสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมาภิบาลที่ดีด้วยเพื่อให้การเติบโตเป็นไปอย่างยั่งยืนโดยที่ผ่านมา ธนาคารออมสินสามารถที่จะสร้าง Social Impact ประเมินมูลค่าเป็นเม็ดเงินจำนวนกว่า ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับหรือว่าการดำเนินธุรกิจด้วยกรอบแนวคิด อี เอส จี ของธนาคารซึ่งได้สร้างผลในเชิงบวกเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมและก็ด้านธรรมาภิบาลนะครับ สำหรับ อี เอส จี นั้นตัว E หรือว่าตัวอักษร E นะครับก็มาจาก Environment ซึ่งหมายถึงสิ่งแวดล้อมธนาคารได้ให้การสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำผ่านการออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถช่วยขับเคลื่อนการดูแลสิ่งแวดล้อมได้นะครับส่วนตัว S มาจากคำว่า Social นะครับเป็นภารกิจหลักที่ธนาคารได้เข้าไปแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนและก็การช่วยลดภาระดอกเบี้ยให้กับลูกค้ากลุ่มฐานรากโดยจะเน้นการดำเนินการในสามมิติด้วยกันนะครับ มิติที่หนึ่งเป็นการสร้างโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินในระบบมิติที่สองเป็นการปรับโครงสร้างดอกเบี้ยตลาด มิติที่สองเป็นการปรับอัตราโครงสร้างโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยในตลาดให้เกิดความเป็นธรรมนะครับแล้วก็มิติที่สามคือการสร้างงานสร้างอาชีพส่วนตัวสุดท้ายของคำว่า อี เอส จี คือตัว G ซึ่งมาจากคำว่า governance ธนาคารได้ดำเนินกิจการอย่างโปร่งใสและก็สามารถตรวจสอบได้นะครับโดยยึดมั่นในการบริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาลผ่านกระบวนการปรับลดงบประมาณขององค์กรลงเกือบร้อยละยี่สิบห้าต่อปีนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้มีการตั้งงบประมาณลดลงถึง เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับผลการดำเนินงานในรอบหกปีรอบหกเดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นธนาคารมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท มีสินเชื่อรวมมูลค่า สองล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับมีเงินฝากมูลค่า สองล้านหกแสนแปดหมื่น ล้านบาทและก็มีสินทรัพย์รวม สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทพร้อมกับสามารถรักษาระดับ เอ็น พี แอล ได้ที่ร้อยละ สองจุดหกสาม ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพ ร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เงินสำรองนะครับรวมแต่ระดับ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทซึ่งนับได้ว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของธนาคารนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา ในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่ เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้กำหนดให้มีการใช้ อี เอส จี Score เพื่อเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่ห้าร้อยล้านบาทขึ้นไปนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้นำเอาการใช้ อี เอส จี Score มาใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเพื่อปล่อยสินเชื่อหรือว่าอนุมัติสินเชื่อ กับกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่ห้าร้อยล้านบาทขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าการใช้ อี เอส จี Score นะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ ในการพิจารณาปล่อยสินเชื่อของธนาคารออมสินให้กับกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยนะครับคำถามคือว่า กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่ว่านี้เนี่ยจะต้องมีวงเงินสินเชื่อไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำคือเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุทธิดาประสบศรีนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของค่าก่อสร้างบ้านมาตรฐานในไตรมาสที่สองนะครับซึ่งมีการขยับตัวมีการปรับตัวสูงขึ้นพูดคุยกับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และก็รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ ครับผมถามเป็นความรู้ก่อนดัชนีราคาค่าก่อสร้างบ้านมาตรฐานมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็กำหนดยังไงให้คุณวิชัยฮะ
อ๋อครับ คือทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราได้มีการ ทำเหมือนกับเอาแบบบ้านแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ มาเป็นแบบบ้านมาตรฐานนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการถอด บี โอ คิว ออกมานะครับ เป็นค่าใช้จ่ายในการ ก่อสร้างบ้านเนี่ย ออกมาเนี่ย แล้วก็มีการปรับราคาตัวค่าวัสดุก่อสร้างค่าแรงค่าอะไรเข้าไปเนี่ย
ครับ
ตาม บี โอ คิว ที่มีการถอดแบบมานะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาเทียบกันดูว่าแต่ละปีแต่ละไตรมาสราคามันปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับในเรื่องของราคาค่าก่อสร้าง
อืม อืมครับแม้แต่บ้านทั้งหลังมันมีชิ้นส่วนอุปกรณ์เยอะนี่ฮะเราใช้สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ฮะ
ใช่ อ่าอ่า
หรือหรือต้องแยกเป็นหมวดหมู่ยังไงฮะคุณวิชัย
อ่าจริงๆแล้วอ่าตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีการแยกออกมาอ่าเป็นหมวดหมู่อยู่บ้างนะครับอ่าแล้วก็อ่าจริงๆมันก็ตามเป็นไปตามหลักที่เขามีการคำนวณกันนะครับ
ครับครับ อ๋อ
เราจะเห็นว่าอ่าจริงๆแล้วเราเราก็จะแยกเป็นหมวดพวกงานสถาปัตย์ใช่ไหมครับแล้วก็
ฮะ ออกแบบอืม
อ่าใช่ฮะอ่าพวกงานสถาปัตย์มันก็จะเป็นพวกแบบงานภายในอะไรต่างๆครับแล้วก็จะมีพวกงานโครงสร้างงานระบบไฟฟ้าสื่อสารนะครับแล้วก็งานงานพวกงานสุขาภิบาล
ฮะ อ่าครับ ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ประกอบกันขึ้นมาในเรื่องของการกำหนดราคานะครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยค่าแรงแล้วก็ค่า
อืม
วัสดุต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มา ถอดมาอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืมครับแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวที่ภาษาวิจัยเขาเรียกเป็นตัวแปรอิสระใช่ไหมฮะ
อ่า <laughs> อันนี้ก็ใช่ใช่ฮะตัวนี้เป็นตัวกำหนดราคาราคาเป็นตัวแปรตาม
ครับ
ถ้าภาษาวิจัยนะฮะ
ฮ่า <laughs> ภาษาวิจัย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรอิสระที่มากำหนดราคาอีกที
อืมครับเอาละเอ่อเดือนเดือนไตรมาสสองนี่เป็นยังไงบ้างฮะ เอาเอาทั้งปีก่อนก็ได้นะครับไล่ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเลยก็ได้คุณวิชัยฮะ
อ่า อ๋อครับจริงๆแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าในส่วนของตัวไตรมาสสองเนี่ยนะฮะมันปรับตัวขึ้นจากไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่นะครับในในในระดับที่ไม่ไม่สูงมาก
ครับ อ๋อฮะ
อ่าก็อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าปรับตัวจากปีก่อนนะฮะว่าประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ปรับตัวจากไตรมาสก่อนก็คือค่อนข้างคงตัวดีกว่าครับเพราะว่า
อ๋อ
มันอาจจะอ่าค่อนข้าง
เล็กน้อยอะนะฮะ
อ่าเล็กน้อยนะฮะอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้แทบไม่ได้ปรับอะไรเลยมากเพียงแต่ว่าในไส้ของมันเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับ
อืมครับ อ๋อครับ
อ่าซึ่งอันนี้นะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่าพวกวัสดุก่อสร้างที่มันทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนราคาขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพวกอ่าพวกไม้นะครับไม้กับผลิตภัณฑ์ไม้กับพวกกระเบื้องเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นครับแต่ว่าในส่วนของวัสดุอื่นๆอย่างเช่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเหล็กเนี่ยมีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่า
ฮะ ครับ อืม
ราคาตลาดโลกเนี่ยมันปรับตัวลงด้วยครับแล้วก็คล้ายๆกับอุปทานในตลาดโลกเนี่ยมันเยอะนะครับ
ครับ
เลยทำให้ราคามันปรับตัวลงค่อนข้างมากที่สุดนะครับ
อืม ครับ
นี่เป็นตัวที่ค่อนข้างชัดแล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดว่ามันมีผลนะฮะต่อการปรับตัวดัชนีราคาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือพวกค่าแรงนะครับ
ค่าแรงอืม
ค่าแรงของของอ่าของคนที่เข้ามาทำเพราะว่าค่าแรงเนี่ยจะแฝงในในทุกๆงานเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตย์งานอะไรก็ตามนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
งานโครงสร้างงานอะไรมันก็จะมีค่าแรงของคนงานที่เข้าไปทำงานพวกนี้เนี่ยหมดนะครับ
อ๋อเขาบวกบวกไปด้วยเลยฮะ
อ่าฮะเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่อ่าอย่างเช่นเราอ่าเอามาทำโครงสร้างเราก็จะมีค่าแรงงานของคนงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในงานของงานโครงสร้างพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อครับอย่างนี้ได้ไหมครับผมสมมติอย่างนี้ว่าอย่างกรณีถ้ามีช่างช่างปูนสักคนหนึ่งเนี่ยเราจะไปคิดเพียงแค่ว่าช่างปูนอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าช่างหมายถึงว่าคนงานที่กว่าจะได้มาเป็นปูนเนี่ยมันจะมีคนงานเข้ามาเกี่ยวข้องอีกถูกไหมฮะวัตถุดิบ
อันนี้ ใช่ ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับมัน้ก็มีตั้งแต่คนงานอ่าที่อาจจะไม่ค่อยเป็นเป็นแรงงานที่ไม่ไม่ต้องใช้ฝีมือมาก
ฮะฮะฮะ
ก็จะเป็นค่าแรงงานหนึ่งนะครับจะเป็นคนงานที่อาจจะช่างฉาบช่างก่อพวกนี้อาจจะราคาก็
ราคาไม่เท่ากันอีก
ค่าแรงก็อาจจะเยอะใช่ใช่ครับ
อืมครับโอ้ย
นี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่
แสดงว่ามันก็มันจะ fix ก็ไม่ได้สิฮะเพราะแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันฝีมือ
ใช่ครับทีนี้เวลาเขาคำนวณออกมามันก็จะมีอ่ามันก็จะมีการคำนวณจากค่าแรงของแต่ช่างแต่ละอ่าแต่ละประเภท
ครับหมายถึงว่าเราตั้งเป็นอัตราสูงสุดก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าจริงก็จริงๆเราเรา
หรือว่าเฉลี่ยเอา
เรทของมันอยู่
อ๋อมี rate อยู่อืมอืม
ครับผม ใช่ใช่ครับในการคำนวณครับผม
ครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของค่าแรงแล้วก็อย่างอื่นแหละครับที่เป็นเป็นตัวชี้วัดอย่างอื่น
เอ่อจริงๆแล้วก็ก็อย่างที่เรียนนะฮะว่าอ่าหลักๆเนี่ยค่าวัสดุก่อสร้างเนี่ยอ่าถ้าเกิดเรามองอย่างนี้ดีกว่าฮะว่าสัดส่วนเนี่ยอ่าค่าแรงเนี่ยมันจะปนอยู่ในทุกๆงานอย่างที่ผมบอกนะฮะ
โครงสร้าง ครับ ใช่ใช่
ถ้าคำนวณออกมาแยกออกมาเพียวๆแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับก็ค่าวัสดุเนี่ยอ่าก็จะอยู่ประมาณสักอ่าสามอ่า
ครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
อ่าประมาณนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละช่วงเนี่ยอะไรมันเป็นโหลดที่ที่จะมากหรือน้อยครับก็จะไปทำให้ราคาเนี่ยปรับเปลี่ยน
อืมครับ โอ้แต่อย่างช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ของราคาน้ำมันก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยมันเหวี่ยงขนาดนี้เราเราจะต้องคำนวณเผื่อๆบ้างไหมฮะภาษาชาวบ้านคุณพิชัยฮะ
อ๋อครับจริงๆผมว่าก็ต้องเตรียมเงินไว้เผื่อว่าถ้าจะก่อสร้างบ้านจริงๆนะครับเพราะว่าอ่าจริงๆตอนเวลาเราทำสัญญาแล้วก็ตามเนี่ยพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยเกิดว่าราคามันเพิ่มขึ้นมากๆใช่ไหมครับเราก็เห็นใจช่างรับเหมาเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็ต้องต้องเข้าใจเขาเหมือนกันว่าเขาอาจจะพอถึงเวลาสร้างจริงอาจจะซื้อไม่ได้
อืมครับอ่ะอันนี้เป็น
อันนี้แต่ผมยังเชื่อว่าจนถึงปลายปีนี้เนี่ยราคามันยังนิ่งอยู่ครับยังอาจจะเพิ่มขึ้นในในระดับที่ไม่เยอะ
ฮะ ไม่มีนัยสำคัญนะฮะพูดง่ายๆอ๋อครับเอาแต่แต่ถ้าเกิดมันมันนิ่งเนี่ยหรือว่ามันเอาละอาจจะมีการขยับบ้างเล็กน้อยมีขึ้นมีลงธรรมดาปกติเล็กน้อยเนี่ยมันจะง่ายในการคำนวณมากกว่าไหมคุณพิชัยฮะบริหารงานได้ง่ายขึ้นไหมพูดตรงนี้
อ่าอ่าใช่ครับ ครับ อ่าใช่ครับเพราะจริงๆผมว่าอ่าเขาคงมีค่าเผื่อค่าอะไรของผู้รับเหมาที่เขาคำนวณให้อยู่แล้ว
ครับ
อันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่อ่าค่อนข้างที่จะเป็นคล้ายๆเป็น buffer ของทาง
อืม
รับเหมาที่เขาจะต้องเผื่อของเขาอยู่ครับ
อ๋อครับ
ก็คงคงต้องต้องดูกันอ่าในรายละเอียดเยอะแต่ว่าสิ่งที่ทางศูนย์ข้อมูลทำเนี่ยทำจากแบบบ้านแบบเดียวเท่านั้นเองที่มันเป็นแบบบ้านที่แบบไม่สิไม่ไม่แพงนัก
อ่าฮะมาตรฐานนะฮะเอาง่ายๆแต่ว่าจะเกินกว่ามาตรฐานจะแต่งเติมอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปถอดส่วนแล้วก็ขยายความกันไปก็ว่ากันไปนะครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นก็ต้องไปแต่ละเคสไปครับ
ครับ อืมครับคุณวิชัยครับดัชนีราคาค่าก่อสร้างบ้านมาตรฐานเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดสภาวะทางเศรษฐกิจได้ไหมฮะ
อ่าจริงๆมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้บอกถึงอ่า ต้นทุนในการมีบ้าน
ต้นทุน อืม
นะครับอะไรก็จะค่อนข้างชัดว่าอ่าสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นเนี่ยมันก็จะสะท้อนว่าการที่จะมีบ้านพอมันปรับขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
การที่มีบ้านเนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็นสร้างเองหรือซื้อจากผู้ประกอบการเนี่ย ก็จะอ่าต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ก็ต้องมาดูอีกนิดนึงว่าไอ้การจ่ายเงินเพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นแต่การที่เรามีเงินจะจ่ายไหมอันนี้เป็นประเด็น
ครับ
นะครับอ่าเพราะว่าอ่าภาวะเงินเฟ้อมันเติบโตทำให้ของมันแพงขึ้นทุกๆวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอ่ารายได้เนี่ยเราเติบโตทันกับเงินเฟ้อที่มันเปลี่ยนแปลงไปใหม่นะครับ
ใช่ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาว่าอ่าในส่วนของคนชั้นกลางนะครับลงมานะครับก็จะค่อนข้างมี ประเด็นในเรื่องของอ่า รายได้ที่อาจจะยังไม่ค่อยสม่ำเสมอหรือกลับคืนมาไม่เต็มที่นะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนชั้นกลางเนี่ยมีอ่ามีประเด็นในเรื่องของการที่จะอ่าสร้างหรือจะซื้อที่อาศัยเนี่ยอยู่ได้รับผลกระทบค่อนข้างชัดครับ
ฮะ อืม อืมครับโอ้โหอย่างนี้มันต้องเริ่มเริ่มคิดตั้งแต่งานโครงสร้างเพราะแต่ละพื้นที่เนี่ยโครงสร้างไม่เท่ากันเสาเข็มมันก็ยาวไม่เท่ากันอีกนะฮะคุณวิชัยฮะ
อ่า ก็ ใช่ครับอันนี้ก็ต้องให้ช่างประเมินดูนะเพราะว่าอันนี้พอเกิดเจอดินข้างล่างมันเหลวนะฮะก็
โอ้โหยาวอีก
ยาก ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนคุณ
<laughs>
พัฒน์นะครับว่ากับท่านผู้ฟังนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องเผชิญนะครับกับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือว่า
ครับ
ภาวะหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยมีบ้านได้ยากขึ้นเนี่ยก็คือเรื่อง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ถึงแม้ภาคการท่องเที่ยวจะฟื้นเนี่ยแต่ภาคอื่นๆเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การกระจายตัวของ
ครับ
ของเงินในระบบเนี่ยเข้าไปสู่ ประชาชนเนี่ยยังไม่ได้ทั่วถึงในทุกกลุ่ม
ครับ
นี้ประเด็นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ภาวะปัจจุบันเนี่ยที่เศรษฐกิจครัวเรือนนะครับ ในที่มีหนี้เยอะอยู่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะทำให้เขากู้เงินเพื่อสร้างที่อาศัยได้ยากรวมดอกเบี้ยก็ยังขาขึ้นอีกนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
อืม
วันนี้ดูเหมือนว่าเราจะลำบากนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าใครพร้อมเนี่ยผมคิดว่าก็ก็คงจะเริ่มต้นได้เลย
แม้แต่ทิศทางมันจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนี่สิครับคุณพิชัยครับ
อืมแต่ผมผมยังเชื่อว่าอย่างมากก็อีกสองครั้งเท่านั้นเองนะครับในปีนี้
สองครั้งเหรอฮะอืม
ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราอ่านข่าวเนี่ยหลายๆท่านก็บอกว่าสหรัฐอาจจะปรับอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งเราอาจจะปรับผมคิดว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยก็น่าจะเป็น ทิศทางที่ไม่เกินนี้นะครับ
อืม
อย่างมากก็อีกสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้คือสองครั้งรวมกันใช่ไหมฮะ
แต่ว่าผมเชื่อว่า อะไรนะครับ
สองครั้งรวมกันคือไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่สองครั้งรวมกัน ไม่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับอันนี้ผมก็ใช่ครับอ่าแต่จริงๆมันก็ขึ้นไปเยอะแล้วครับคุณพิรพัฒน์เพราะว่าภายในครึ่งปีแรกมันขึ้นมา
ไม่น่าจะเกินอืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปแล้วนะครับ
อือหือ
ถ้าเกิดมันขึ้นไปอีกมันก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์กว่าๆครับก็ทำให้ได้รับผลกระทบพอสมควรในเรื่องในเรื่องของเงินงวดที่ต้องผ่อน
หนึ่งกว่าอืม ล้านละหมื่น
ครับผม
ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดจะเอ่อเอาดัชนีราคาก่อสร้างบ้านมาตรฐานไปใช้เนี่ยจะเราจะต้องเหมาะกับการเอาไปใช้ในด้านไหนฮะคุณวิชัยฮะ
จริงๆดัชนีก็คือตัวที่ชี้วัดทิศทางนะครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเรียนว่า ก็คงจะไปใช้ในแง่ของการดูทิศทางของราคาที่มันเป็นการปรับเปลี่ยน
เหมาะสมใช่ไหมฮะ
ใช่หรือเปล่านะครับใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะมันก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันก็จะปรับเพิ่มขึ้นนะฮะอยู่ตลอดเวลานะครับบางช่วงมากบางช่วงน้อยบางช่วงอาจจะปรับลงกว่าช่วงก่อนหน้าเล็กน้อย
ครับ อืม
นะครับแต่ทิศทางโดยรวมเนี่ยมันยังคงขึ้นหนึ่งขึ้นตามภาวะเงินเฟ้อตามต้นทุนแรงงานแล้วก็ค่าวัสดุวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับที่มันปรับเปลี่ยนตามวัตถุดิบนะฮะจากภาคขนส่งนะครับอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราเองก็จะเอามาใช้วางแผนนะครับในการที่จะ
ครับ
จะเริ่มสร้างช่วงนี้เลยไหมหรือว่ารอมัน
อืม
นิ่งกว่านี้หน่อยครับหรือว่า
ครับ
จะยังไงครับว่าก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องวางแผนกับทางการเงินของตนเองด้วยครับ
ครับสามารถเอาไปใช้กับบ้านมือสองได้ไหมฮะ
เอ่อจริงๆตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้โดยตรงกับบ้านมือสองนะครับแต่ว่ามันก็จะเห็นว่าถ้าบ้านมือสองเนี่ยกับบ้านใหม่ที่เราจะสร้างเองเนี่ยก็อาจจะมาดูนะฮะว่าบ้านมือสองณวันนี้นะครับเทียบกับบ้านใหม่ถ้าเราจะซื้อในปีหน้านะครับหรือถ้าเราจะสร้างเองในปีหน้าเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะเห็นราคาที่เราอาจจะคำนวณได้
ไม่ได้โดยตรงอืม อืม
สมมติว่ามันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะราคาถ้าถ้าต้นทุนในการปลูกสร้างบ้านเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นล้านหนึ่งก็เป็นล้านกับห้าหมื่นนะครับถ้าเกิดเราต้องการซื้อล้านหนึ่งนะครับวันนี้ราคาของบ้านมือสองเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักนะครับแต่ว่าก็คงจะอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะเรียกว่า
ครับ
เทียบกันได้ในระดับหนึ่งนะครับและก็ต้องยอมรับว่าบ้านมือสองก็คือบ้านที่เคยมีผู้อาศัยแล้วนะครับว่าจะมีอายุในระดับหนึ่งมาแล้ว
อืม ฮะ อืมครับอ่ะเอาละครับน่าสนใจเอาละครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมด้วยความยินดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์นะครับผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ อสังหาริมทรัพย์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวเรื่องการใช้ เงินสกุลท้องถิ่นในการค้าขายกันนะครับผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวคุยกันนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ ส่วนคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเอา อี เอส จี Score ซึ่งเป็นดัชนีในการชี้วัดหรือว่าเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ คำถามคือการเอามาใช้เนี่ยจะใช้กับกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ที่ต้องการวงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ